เมื่อตัวบอกรัก ใจเขาไม่อยากจะเชื่อ คำรักมักเสื่อ อย่าพิษออกฤทธิ์ภายหลัง
เขาบอกตัวว่ารักก็รักจริงจังแม้นจนตายมั่นหมายจีรัง อยู่ยังเสมอไป
ผู้ชายนะหรือจะหาใจซื่อได้ยาก คนหลงลมปากตกยากมาแล้วแค่ไหน
เขาไม่ลวงให้หลงตัวจงวางใจขอสาบานสวรรค์เกรียงไกรหากตายจากไปก็รักยืนนาน
พูดค่อยๆไม่ค่อยได้ความใครหรือจะตามไปรักคนตาย
ชีพจากร่างเขาจางมารายรักยังอยู่ในแนบดวงวิญญาณ
ถ้าเขาไม่รัก
เขาก็จะตาย
ชีวิตจะได้สิ้นความรำคา
ตายแล้วเป็นผีจะมารังควาน
ญ ช่างคิดวิธานกระไรใจคอ ถ้าหากเขารัก
ตัวเขาก็จะมาสู่มาขอ
สินสอดทองมั่น
ขันหมากเรือนหอ
แล้วก็เราสอง
เคียงครองสุขเอ่ย